ที่สุดแล้วค่ะ กระแทกค่ะแต่ว่าโชคดีที่หญิงชนเข้ากับเขาเรียกว่าอะไรล้อยางค่ะถ้าเกิดเป็นกำแพงอิฐอ่ะน่า
อืม อืมอืมอืม
จะหนักกว่านี้วินาทีแรกเลยคิดว่าอย่าพังนะอะไรก็ได้รู้แล้วว่าชนแต่ขอให้แบบว่าไม่ร้ายแรงชนแบบน้อยที่สุดคือตอนที่มันจะเข้าชนน่ะหญิงรู้แล้วหญิงเอารถไม่อยู่รู้แล้วมันเบรกไม่ได้อะทุกอย่างมันเห็นเป็นภาพสโลว์หมดเลยอะคอจริงๆเนี่ยเสื้อที่หญิงใส่อะเป็นเสื้อกันไฟซึ่ง ยาวขึ้นมาปิดคออยู่แล้วอะก็คือขาดทะลุลงไป จริงๆแล้ววันนั้นเป็นวันซ้อมค่ะไม่ได้หญิงเนี่ยไม่ได้ลงตรงวันเพราะว่าไม่อยากให้แบบว่า
อ
มีคนเป็นืห่วงเพราะมันอยู่ในช่วงของการแข่งขันอะไรเงี้ยค่ะจริงๆเป็นวันซ้อมวันแรกที่เหมือนแบบ
ม อืมอืม
มีเป็นเขาเรียกว่าซ้อมฟรีค่ะก่อนที่จะลง
อื ม
qualify เวลาแล้วก็ลงแข่งอะค่ะก็คือตอนเช้าก็หลังจากที่หญิงอะได้ซ้อมรถมาแล้วแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบด้วยความช่างเขาก็เอาแบบไปแก้ให้ไปแบบไปเปลี่ยนผ้าเบรกไปแบบว่าทำนู่นนี่นั่นให้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือมาซ้อมอีกทีตอนเช้าแล้วมันก็กลายเป็นว่ามีเหตุขัดข้องนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเบรกไม่อยู่
อืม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  อืม เพราะว่าหลายคนตกใจคือสภาพรถมันพังไงหนูไปขับรถชนกำแพงใช่ไหมอะไรยังไงเออ
กระแทกค่ะกระแทกแต่ว่าโชคดีที่หญิงอ่ะ ชนเข้ากับเขาเรียกว่าอะไรล้อยางค่ะ
อืมอืม
ก็เลยแบบว่าไม่อันนั้นคือน่าจะเซฟกว่าที่ไปชนกับกำแพงอิฐคือคิดสภาพถ้าเกิดเป็นกำแพงอิฐอ่ะน่า
อืมอืมอืม
จะหนักกว่านี้อะไรเงี้ยแต่นี่โชคดีที่ด้วยความที่เป็นกำแพงล้อยางอ่ะมันก็เลยแบบว่ายังมีความเขาเรียกว่าอะไรอะคะเบามีความซอฟต์มีความยืดหยุ่นอะไรเงี้ยค่ะใช่เคยมีชนแบบแรงๆแบบนี้ตอนที่ครั้งแรกที่
ยืดหยุ่น อืม
เคยตอนที่เขาเรียกว่าอะไรตอนที่ไปเรียนนะคะ
อืมอืมอืม
ไปลองดูไปลองขับดูว่าชอบไหมอะค่ะใช่แต่ตอนนั้นคือมีครูไปด้วยแต่ว่า
อืม อ๋อ
ไม่ได้เข้าฝั่งหญิงไงเข้าฝั่งคุณครู
อืมแต่ครั้งนี้เหมือนเป็น
คุณครูเยี่ยมเยี่ยมดีดีดีเข้าโค้งก็เคย
<chuckles>
เหยียบเต็มที่เลยก็แบบฝนมันตกค่ะตอนนั้นครั้งแรกกับฝนตก
อืม แต่ครั้งนี้คือ
ใช่แต่ ว่าวันที่ผ่านมาที่มัน เบรกไม่อยู่แล้วมันหลุดโค้งก็ฝนตกเหมือนกันมันถนนมันก็เลยยิ่งลื่นนะคะที่เคยเห็นภาพสโลว์ไหม คือตอนที่มันจะเข้าชนน่ะหญิงรู้แล้วหญิงเอารถไม่อยู่รู้แล้วมันเบรกไม่ได้อะทุกอย่างมันเห็นเป็นภาพสโลว์หมดเลยอะสโลว์แบบ เฮ้ยเอาไม่อยู่เลย นั่นแหละค่ะ
อืมอืม
ก็เลยปังเขาวินาทีแรกก็คือแต่เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่เป็นอะไรใจแรกอะใจแรกที่คิดเลยแบบ อย่าพังนะถ้าเกิดพังก็คือก็เราจะไม่ได้ใช้รถในการแข่งขันนะคะเราก็จะหมดสิทธิ์ในการลงไปแข่งอะไรเงี้ยวินาทีแรกเลยคิดว่าอย่าพังนะอะไรก็ได้รู้แล้วว่าชนแต่ขอให้แบบว่าไม่ร้ายแรงชนแบบน้อยที่สุดอะไรเงี้ยค่ะตกใจไหมตกใจเล็กน้อยค่ะแต่ว่าด้วยความที่จริงๆแล้วอ่ะมันมีทุกอย่างเซฟค่อนข้างแน่นหนาค่ะไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกเป็นฮานแล้วก็เป็นชุดแล้วก็คือข้างในเป็นกันไฟทุกอย่างแล้วก็
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
belt ทุกอย่างแน่นหมดอะไรอย่างเงี้ยถอดชุดอะค่ะถึงจะรู้ว่าแบบมีแบบ อ่ะได้แผลที่เข่าได้แผลที่คอนี่ถ้าเกิดเห็นยังแอบมีรอยนิดนึงค่ะที่คอ
อืม อืม
เป็นแผลตอนที่ชนแล้วน่าจะเป็น ฮานหญิงคิดว่าไม่ฮานก็เบลอะค่ะเขาน่าจะแบบมากระชากที่คอแต่ว่าคอจริงๆเนี่ยเสื้อที่หญิงใส่อะเป็นเสื้อกันไฟซึ่ง
อืมอืม
ยาวขึ้นมาปิดคออยู่แล้วอะก็คือขาดทะลุลงไปคือมันจริงๆอะวนหญิงวนสนามไป
โอ้
2-3 รอบแล้วหญิงรู้แล้วว่าเขาเริ่มเบรกไม่อยู่ก็พยายามแบบว่าไม่ได้แบบใส่เต็มอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นการซ้อมลงไปวอร์มรถอะไรเงี้ยค่ะลงไปเช็คดูว่ารถเราแบบโอเคไหมมีอะไรที่ต้องแบบว่าขึ้นมาบอกช่างไหมว่าตรงนี้สมมติว่าลงไปซ้อมแล้วเบรกไม่อยู่ก็ต้องขึ้นมาบอกเขาว่าเพราะเวลาแข่งจริงอ่ะมันจะไม่ได้มีแค่เราแต่มันจะเริ่มเป็นการแบบเขาเรียกว่า
อืม อืม
มีรถคันอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะการไม่ชนกันจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดว่าการชนกันอะไรมันต้องเกิดการซ่อมแล้วมันก็มีความเสียหายแล้วก็เสียโอกาสในการขับในการแข่งขันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อืมก็แสดงว่าอันเนี้ยมันเป็นประสบการณ์การชนที่แรงกว่าครั้งที่ผ่านมาด้วยถูกไหม
ที่สุดแล้วค่ะที่สุดแล้วแต่ถามว่าตกใจไม่ตกใจเท่าครั้งแรกแต่ถามว่า
อ๋อ อ๋อ
เป็นการชนที่แรงที่แบบเหมือนแบบได้รอยช้ำในตัวอะไรเงี้ยเยอะที่สุดแล้วค่ะกลัวอย่างเดียวคือกลัวแบบเป็นภาระของทีมช่างเป็นภาระของแบบพี่ๆในทีมแค่นั้นเลยค่ะนอกนั้นก็คือไม่ได้แบบไม่ได้กลัวแบบอุ๊ยทำอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอ๋อหรือยังไงเออ อืม อืมอืม
จะไม่เหมือนกับครั้งแรกๆที่เราสนามแรกอะค่ะหญิงเป็น
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
รถดับ หรือว่าโดนชนหรือว่าอะไรเงี้ยคือลงจากรถหญิงร้องไห้เลยวิ่งขึ้นห้องแบบร้องไห้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าทำอะไรไม่ถูกไม่อยากให้เป็นภาระอะไรเงี้ยแต่รู้แล้วว่าเป็นอย่างนั้นอ่ะคนยิ่งตกใจมากกว่าอะไรเงี้ยด้วยความที่ด้วยทั้งทีมค่ะมีญิ๋งญิ๋งเป็นแบบเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วพี่ๆเขาด้วยความเป็นผู้ชายเขาก็จะตกใจว่าน้องเป็นอะไรวะทำไมถึงแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม support เราเอ็นดูเราใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่พอแบบมารอบเนี้ยก็พี่ๆก็ชมว่าแบบเหมือนแบบเอ้ยแบบแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแบบก็ไม่ได้ตกดูเห็นแล้วว่าเราไม่ได้ตกใจอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เรียกอืม
เพราะเราเชื่อมั่นในทีมแล้วก็ในฝีมือพี่ๆช่างที่เขาแบบดูแลรถให้แต่ละคันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พอเอามาถึงปุ๊บเขาก็รีบแบบเข้าชาร์จเลยคือซ่อม 3 ชั่วโมงอะเร็วมากค่ะ
เร็วมาก อืม
แม่ตกใจ <laughs> ไม่ได้บอกแม่เหมือนกันตอนแรกก็คือให้เขาไม่ได้เห็นสภาพรถไอตอนรูปสภาพรถใดๆอ่ะก็คือเขาเห็นพร้อมๆกับทุกคนตอนที่น้องลง
อืม
IG อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เขาก็ตกใจนะแต่เขารู้ว่า limit ของ หนูได้แค่ไหนถ้าเกิดไม่ไหวจะบอกไม่ไหวแต่ถ้าเกิดไม่เอ่ยปากพูดอะไรเนี่ยแปลว่ายังได้อยู่อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแค่แบบว่าแม่ว่าแบบว่าไปเอาน้ำมนต์มาอาบหน่อยไหมอะไรเงี้ย
อืม โอ้โห
<laughs> เขาจะเป็นแบบอะไรที่เราชอบเขาจะไม่ห้ามเพราะเขารู้อยู่แล้วเขาห้ามไม่ได้ ใช่ค่ะแต่ก็จะมีเตือนมีแบบระวังนะให้พรอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม